สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว New Balance 1906L นะครับอาจจะเห็นว่าผมรีวิวกันไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมแต่อันนั้นเป็นสีดำใช่ไหมครับครั้งนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งที่ออกมาในช่วงของ greydays นั่นเองนะครับผมไปทำพิธีกรงานเปิดตัวงาน greydays มาใช่ไหมครับแล้วผมก็เจอรุ่นนี้สีนี้ผมว่าเฮ้ยมันเป็นสีที่แบบ มันน่าสนใจมากเพราะว่าก่อนเนี้ยที่ผมทำคลิปไปใช่ไหมครับผมทำสีดำไปผมอะ ชอบทรงเขาแต่ผมไม่ชอบสีก็เลยแบบส่งคืนเพื่อนไปนะครับแต่ว่าพอมาเป็นสีนี้ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสีที่แบบ มันสวยอะแล้วแบบพอเป็นสีเทาของ New Balance นะผมว่ามันลงตัวมากเลยนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ 1906L เขาปล่อยออกมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับเขาก็จะปล่อยออกมาเป็นสี OG พวกกับสีเงิน แล้วก็มีสีเทาที่เป็นพื้นเนี่ยมันออกสี off white สีเหลืองๆหน่อย โดยทั้ง 2-3 สีที่เขาปล่อยออกมาก่อนอันนี้ผมไม่ได้แบบไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับก็คือโอเคอะมันก็ใส่สบายแต่ว่ามันแต่งตัวยากนิดนึงแต่พอออกมาเป็นสีนี้ผมค่อนข้างจะชอบมากเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นสีเทาเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ารองเท้าสีเทามันแต่งตัวยากไหมแต่ว่าพอคุณได้มีโอกาสมาลองสีเทาของ New Balance เนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันแต่งตัวได้ง่ายมากเลยนะครับก็เลยออกมาเป็นสีนี้แล้วก็เป็นรุ่นที่ ผมอยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับว่าถ้าเกิดคุณอยากจะหารองเท้าใส่ง่ายๆไม่ต้องคอยผูกเชือกเนี่ยอันนี้เป็นรุ่นหนึ่งสีหนึ่งที่ค่อนข้างจะแต่งตัวได้ง่ายมากแล้วก็ work มากเลยนะครับเดี๋ยวจะมาไล่เรื่องของ detail ด้านนอกแล้วก็เรื่องของไซส์กันด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมีโอกาสได้ไปลองใส่ตรงไซส์แล้วก็บวกไซส์เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคลิปนี้ผมว่าคลิปเดียวจบเลยนะครับมาดูรอบๆกันก่อนนี่คือรองเท้าสีเทาที่เป็นเทาของแบบ New Balance มากๆคือจะเป็นเทาแบบไม่ได้เข้มมากไม่ได้อ่อนมากนะครับผมว่ามันเป็นเทาที่แต่งตัวง่าย แล้วก็ด้านนอกนะครับจะมีผ้า mesh นะครับก็คือจะเป็นแบบผ้าตะข่ายโปร่งๆแบบนี้แล้วก็มีโลโก้ตัว N นะครับด้านหน้า แล้วก็มีพวกหนัง ที่เป็นเหมือนแบบ strap ตรงนี้นะครับเนี่ยเหมือนเป็นโลเฟอร์คู่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีเป็นพวกหนังเหมือนกันนะอันนี้เขาจะใช้หนังแต่ว่าในคู่นี้ผมว่าเขาไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นหนังกลับป่ะนะแต่ว่าผมว่าอย่างเงี้ยหนังแบบเนี้ยมันก็คล้ายๆ feel หนังกลับนิดนึงนะแต่ว่ามันไม่ได้มีขนยาวๆแบบมันไม่ใช่ขนยาวๆเหมือนที่เราคุ้นเคยกันของ New Balance ใช่ไหมครับทำให้ ผมว่ามันเปื้อนแล้วมันก็เช็ดออกได้ง่ายกว่า นะครับพวกหนังกลับของ New Balance ทั่วไปทุกคนได้คุ้นเคยกันนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีความเป็นหนังกลับนิดนึงนะตรงนี้แค่นิดเดียวเองนะครับ ทำให้ผมว่าคู่นี้คุณจะใส่ไปลุยเนี่ยสบายๆเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปื้อนมากคือช่วงนี้มันหน้าฝนใช่ปะผมก็แบบมีโอกาสเอาคู่นี้ไปใส่ผมก็รู้สึกว่า มันทำความสะอาดง่ายเพราะว่าพอเปียกปุ๊บหรือว่าพอมันเปื้อนปุ๊บเนี่ยผมเอาผ้าเนี่ยเช็ดเนี่ยมันก็ง่ายเลยเพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยเขาจะเป็นแบบพวกพลาสติกอยู่ด้านนอกแบบนี้เห็นไหมประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นส่วนมากเนี่ยพื้นที่ของตัวรองเท้าจะเป็น mesh ครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยเปื้อนอ่ะหรือว่าถ้าเกิดมันเปื้อนหรือว่ามันเปียกเนี่ยมันก็จะแห้งได้ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วด้วยความที่มันเป็นสีเทาแบบนี้นะครับทำให้เวลาที่เราแต่งตัวเนี่ยมัน match กับเสื้อผ้าได้ค่อนข้างจะง่ายมากนะครับพวกกางเกงยีนสีน้ำเงินก็ได้หรือว่าจะใส่พวกกางเกงยีนสีดำสีเทาเนี่ยกางเกง sweatpants ต่างๆเนี่ยแต่งตัวได้ง่ายหมดเลยนะครับมาพูดถึง feeling การใส่หน่อยดีกว่านะคู่นี้ผมมีโอกาสได้ลองทั้งที่เป็น 9 US คือคู่นี้นะครับแล้วก็ 9.5 US ที่เป็นบวกไปครึ่งไซส์จากไซส์ปกติของผมนะครับผมแนะนำเลยว่าคุณควรจะต้องใส่ตรงไซส์นะครับเพราะว่าปกติเราใส่ 1906 หรือว่า 860 V2 เนี่ยเราต้องบวกไปครึ่งไซส์ใช่ไหมครับเพราะว่าบริเวณกลางเท้าตรงนี้ มันจะบีบ แล้วเวลาที่เราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเท้าด้านในเนี่ยมันจะแบบเกยๆขึ้นมาฝั่งเนี้ยมันจะเกยๆขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาเป็นคู่นี้ ความรู้สึกเหล่านั้นนะตรงกลางเท้าเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ มันแคบมากผมว่ามันโอเคแต่ว่าผมติดอยู่แค่อย่างเดียวคือบริเวณด้านหน้าเท้านะครับบริเวณด้านเนี้ย ตรงนี้นะครับมันจะค่อนข้างจะเล็กนิดนึงเวลาที่เราใส่ครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะต้อง break in สักแบบ 3-4 ครั้งถึงจะสามารถให้มันขยายแล้วก็ใส่สบายได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณใส่ 1906 860 หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับไซส์ไหนคุณลดมาให้กลายเป็นใส่ไซส์ที่เป็นไซส์ standard ของพวกกับเท่ากับพวก 990 อะไรแบบนี้ก็ได้เลยนะครับเอาง่ายๆแล้วกันผมใส่ 990 ใส่รองเท้าทุกยี่ห้อเลยส่วนมากนะครับจะเป็นเบอร์ 9 คือตรงไซส์เพราะฉะนั้นคู่นี้คุณสามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดพวก 1906 เนี่ยผมจะใส่เป็น 9.5 เพราะฉะนั้น L เนี่ยต้องใส่เล็กกว่า 1906 ธรรมดาเนี่ยมาครึ่งไซส์นะครับ ก็ปัญหามีแค่อย่างเดียวเลยคือด้านหน้าตรงที่มันบีบนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าผมใส่บวกไปครึ่งไซส์ใส่ไปเท่ากับ 1906 ธรรมดาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างมันใส่ได้นะมันก็แบบโอเคเลยด้านหน้าเนี่ยมันเหลือพอดีพอดีเลยนะครับแต่ว่าด้านหลังตรงนี้มันใส่แล้วมันจะแบบหลุดส้นนิดนึงอะทำให้เวลาที่เราใส่นานๆเนี่ยมันจะแบบต้องหลุดปุ๊บปุ๊บแบบเนี้ยมันจะค่อนข้างจะรำคาญนิดนึงเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับว่า คุณสามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลย นี่ก็เลยเป็น 1 รุ่นแล้วก็เป็น 1 สีที่ผมอยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้ไปลองหาดูนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะขายในทุกช็อปของ New Balance กันแล้วนะครับ ราคาใน 6,000 บาท ก็ไปลองดูนี่เป็นสี Greydays นะครับ จริงๆ Greydays ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ออกมาค่อนข้างจะหลายรุ่นเลยนะ มีพวกรุ่น 1,000 มี 740 อะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างจะเยอะมากเลยก็ถ้ามีโอกาสผมจะมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนคู่นี้ฝากไว้แล้วกันนะครับ ใครที่กำลังหารองเท้าใส่ง่ายๆ สบายๆนะครับ ก็ไปซื้อ 1906L กันได้นะครับ ตรงไซส์นะครับวันนี้ครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ